สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มฉลามขึ้นบกนะคะจะนำเสนอการจัดการเชิงกลยุทธ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัด MDNC Group ค่ะ ภาพรวมธุรกิจนะคะ MDNC Group เนี่ยประกอบธุรกิจประเภทกิจกรรมของตัวแทนและนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ โดยรับค่าตอบแทนหรือตามสัญญาจ้างทำธุรกิจตัวแทนจำหน่ายประกันให้กับบริษัท FWD ประกันชีวิตจำกัดมหาชน จดทะเบียนวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2564 โดยปีแรกนะคะ บริษัทมีกำไรรวม 532,301 บาทค่ะ วิสัยทัศน์นะคะ MDNC Group เนี่ยต้องการให้คนไทยทุกคนเข้าถึงและเข้าใจว่าประกันภัยควรจะมีไว้ทุกครอบครัว และมีความมุ่งมั่นที่จะเติบโต และพัฒนาความสามารถของพนักงานนะคะจนทำให้สามารถติด1ใน 5 ของบริษัทตัวแทนจำหน่าย FWD Thailand ค่ะ พันธกิจนะคะคือรักษาคุณภาพผลิตภัณฑ์และการบริการมุ่งในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและให้ความสัมพันธ์กับการบริการที่รวดเร็วและได้มาตรฐานค่ะ
การวิเคราะห์ปัจจัยภายใน กิจกรรมหลัก การนำเข้าวัตถุดิบ เนื่องจากห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็มดี อินซี กรุ๊ป เป็นตัวแทนจำหน่ายประกันของบริษัท FWD ดังนั้นสินค้าทั้งหมดของบริษัทจึงเป็นประกันทั้งหมดของ FWD การผลิต เป็นการผลิตบุคลากรของบริษัทให้มีความรู้ความสามารถ การส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้า สามารถติดต่อหรือส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าได้โดยตรง ไม่ว่าจะจากช่องทางออนไลน์หรือออฟไลน์ การตลาดและการขายสินค้า บริษัทไม่ได้เป็นผู้จัดทำโฆษณา แต่จะเป็นบริษัท FWD ที่เป็นผู้จัดทำโฆษณาเอง การบริการหลังการขายทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ โดยมีการให้คำแนะนำลูกค้าอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีการบิดเบือนข้อมูลเพื่อเป็นการเร่งการปิดการขาย ซึ่งตัวแทนก็จะดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่ สามารถโทรปรึกษาตัวแทนได้ตลอดเวลา
กิจกรรมสนับสนุน การจัดหาวัตถุดิบเนื่องจากทางบริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายประกัน ดังนั้นบริษัทจึงเป็นผู้จัดหาวัตถุดิบและสำรวจความต้องการของลูกค้า การพัฒนาเทคโนโลยี ทางบริษัทได้มีการใช้แพลตฟอร์มของบริษัทแม่ ในการบันทึกข้อมูลของลูกค้าทำให้ข้อมูลถูกจัดเก็บอย่างมีระบบ สามารถดึงข้อมูลของลูกค้าออกมาใช้ได้ทุกเมื่อค่ะ และเกิดความสะดวกสบายในการใช้บริการ การจัดการทางทรัพยากรมนุษย์ เนื่องจากบริษัทต้องทำให้ลูกค้าประทับใจ พนักงานขายจึงต้องเข้าพูดคุยกับลูกค้า ไปจนถึงบริการหลังการขาย บริษัทจึงได้มีการฝึกคอร์สอบรม เพื่อให้พนักงานได้เรียนรู้งานต่างๆนะคะ และให้พนักงานสามารถเข้าร่วมฟังได้แบบไม่จำกัด สาธารณูปโภคนะคะ จากการระบาดของโควิด -19 ทำให้บริษัทได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินงานบางอย่าง เช่น การเปิดคอร์สฝึกอบรมในรูปแบบออนไลน์ค่ะ แทนการต้องเข้าบริษัทค่ะ
ทรัพยากรที่มีตัวตนมองปริมาณ ทรัพยากรทางด้านการเงิน ส่วนของผู้ถือหุ้น 732,301.19 บาท หนี้สิน 25,000 บาท คิดเป็นหนี้สินสัดส่วน 3.41% ของส่วนผู้ถือหุ้น ทรัพยากรทางด้านการตลาด สำนักงานตั้งอยู่ที่ IK Biz Center ลูกค้าสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่สำนักงานและช่องทางออนไลน์อย่าง Facebook ในการประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลและติดต่อ ทรัพยากรทางด้านบุคลากร ปัจจุบันมีพนักงานตัวแทนจำหน่ายประกันชีวิตจำนวน 150 คนค่ะ
ทรัพยากรที่ไม่มีตัวตนนะครับ ทรัพยากรทางด้านการเงิน ห้างหุ้นส่วนจำกัด MDC Group ไม่ได้เป็นผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์ประกันเอง เป็นเพียงตัวแทนจำหน่าย แต่บริษัทแม่อย่าง FWD เป็นผู้ที่ออกแบบผลิตภัณฑ์และจัดการค่าใช้จ่ายในการเบิกและเคลม ทรัพยากรทางด้านการตลาด ความน่าเชื่อถือของตัวแทนขายประกันในบริษัท ความน่าเชื่อถือของบริษัทประกันที่เป็นบริษัทแม่ ทรัพยากรทางด้านการผลิต ห้างหุ้นส่วนจำกัด MDC Group นั้นมีบุคลากรที่คอยอบรมให้การดูแลและแนะนำสำหรับผู้ที่เป็นตัวแทนขายประกันรายใหม่ เพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ ทรัพยากรทางด้านบุคลากร ปัจจุบันห้างหุ้นส่วนจำกัด MDC Group มีกลุ่มพนักงานที่เป็นตัวแทนขายประกันอยู่ 150 คน ทุกคนผ่านการอบรมและสามารถตอบคำถาม สามารถให้คำแนะนำลูกค้าได้อย่างเป็นมืออาชีพ
การวิเคราะห์ปัจจัยภายนอก สภาพแวดล้อมระดับมหภาค ปัจจัยด้านการเมืองและกฎหมาย ธุรกิจประกันชีวิตนั้นมีโอกาสเติบโตจากนโยบายของรัฐบาล ที่ผู้ซื้อประกันชีวิตสามารถนำค่าเบี้ยประกันมาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ ทำให้ประชาชนเกิดความสนใจในการทำประกันมากขึ้น ปัจจัยเศรษฐกิจ ผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้ผู้คนประสบปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษา ผู้คนจึงหันมาซื้อประกันเพื่อง่ายต่อการรักษาที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ปัจจัยด้านสังคมและวัฒนธรรม ปัจจุบันสังคมไทยก้าวสู่สังคมสูงวัยทำให้ต้องมีการทำประกันภัยความเสี่ยงมากขึ้น ประกอบกับการใช้ชีวิตที่ผู้คนมีความแปลกใหม่ตามกระแสนิยม ส่งผลให้การใช้ชีวิตดำเนินไปบนความเสี่ยง เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ดังนั้นแนวโน้มธุรกิจประกันภัยชีวิตจึงมีการเติบโตขึ้น ปัจจัยด้านเทคโนโลยี ผู้บริโภครู้จักบริษัทประกันชีวิตได้ง่ายขึ้น ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงเครือข่ายสังคมออนไลน์เป็นช่องทางในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวกับลูกค้า โดยใช้เป็นช่องทางการสื่อสารที่สามารถปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าแบบสองทาง เพื่อฟังความคิดเห็น และสร้างความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้า
สภาพแวดล้อมระดับอุตสาหกรรม อำนาจการต่อรองของผู้ค้าวัตถุดิบ อำนาจการต่อรองของซัพพลายเออร์ที่มีต่อบริษัทนั้นสูงกว่า เนื่องจากทางบริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายประกันชีวิตของ FWD จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับซัพพลายเออร์ เพราะธุรกิจนั้นจำหน่ายประกันของ FWD เพียงอย่างเดียว และเป็นธุรกิจที่ไม่สามารถจับต้องได้ และลูกค้าก็มักจะซื้อด้วยความไว้ใจและเชื่อใจตัวประกันและผู้ขายเป็นหลัก อำนาจการต่อรองของผู้ซื้อสินค้าประเภทประกัน ผู้ซื้อมีอำนาจในการต่อรองสูงมาก เนื่องจากผู้บริโภคมีทางเลือกที่หลากหลาย เพราะบริษัทประกันหรือธนาคารพาณิชย์ที่ทำธุรกิจประกันชีวิตนั้นมีมาก ความเข้มข้นในการแข่งขันของคู่แข่งเดิม รูปแบบของสินค้าของแต่ละบริษัทก็ไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมากนัก เนื่องจากมีสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ที่คอยเข้ามาตรวจสอบควบคุมดูแลทำให้ไม่ต้องกังวลว่าสินค้าของใครจะเด่นกว่าใคร และมีเวลาให้พัฒนาในด้านอื่นๆ เช่น การพัฒนารูปแบบการขายและคุณภาพในการให้บริการ แรงกดดันจากสินค้าที่ใช้ทดแทนกันได้ สินค้าทดแทนประกันชีวิตนั้นไม่ได้มีอย่างชัดเจน แต่จะมาในรูปแบบของการเป็นสมาชิกหรือทำธุรกรรมบางอย่าง อาทิเช่นการทำบัตร ATM ที่มีการคุ้มครอง และเบี้ยประกันชีวิตให้กับลูกค้าผู้ถือบัตรเป็นต้น การคุกคามของผู้เข้าใหม่หรือคู่แข่งใหม่ ธุรกิจประกันชีวิตเป็นธุรกิจที่มีจำนวนคู่แข่งรายใหม่เป็นจำนวนมาก เนื่องจากบริษัทและธนาคารพาณิชย์มากมายที่เข้ามาให้ความสนใจกับธุรกิจนี้ จากมูลค่าของตลาดรวมของอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมทั้งรัฐบาลมีการส่งเสริมให้ประชาชนทำประกันชีวิตมากขึ้น
ในส่วนของตารางประเมินปัจจัยภายในนะครับ IFE นะครับทางกลุ่มเราได้ให้ปัจจัยด้านการตลาดและการขายมีคะแนนถ่วงน้ำหนักที่มากที่สุดนะครับและได้ให้ปัจจัยด้านการส่งมอบสินค้ามีคะแนนถ่วงน้ำหนักที่น้อยที่สุดนะครับและตารางประเมินปัจจัยภายนอก EFE นะครับทางกลุ่มเราได้ให้ปัจจัยสังคมและวัฒนธรรมเป็นโอกาสที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะครับและให้ปัจจัยเศรษฐกิจมีคะแนนถ่วงน้ำหนักที่น้อยที่สุดนะครับในส่วนของตารางข้อมูลแข่งขัน CPM นะครับจะเห็นได้ว่าผลรวมของหจก NC Group มีผลรวมคะแนนเท่ากับ 3.52 คะแนนซึ่งมากกว่าคู่แข่งรายอื่นๆนะครับจะทำให้เห็นว่าหจก MDEC Group นั้นมีโอกาสและจุดแข็งในการดำเนินธุรกิจมากกว่าคู่แข่งขันรายอื่นๆนะครับแต่ยังต้องคอยสังเกตคู่แข่งอยู่เสมอว่ามีการพัฒนามากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าคะแนนไม่ได้ห่างจากคู่แข่งขันมากเมทริกประเมินปัจจัยภายในและประเมินปัจจัยภายนอกหรือ IE Matrix นะครับจะเห็นได้ว่าผลรวมของคะแนนปัจจัยภายในมีคะแนนสูงถึง 3.515 คะแนน และประเมินปัจจัยภายนอกมีคะแนนสูงถึง 3.636 คะแนนนะครับจากตารางนะครับจะทำให้เห็นว่าหจก MDEC Group อยู่ในช่องที่ 1 หรือกลุ่ม SO นะครับซึ่งธุรกิจควรใช้โอกาสและจุดแข็งในการเพิ่มส่วนตลาดและเพิ่มยอดขายนะครับและกลยุทธ์ที่ควรใช้ได้แก่กลยุทธ์การเจาะตลาดนะครับคือการใช้สินค้าเดิมที่มีอยู่แล้วทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำหรือว่าซื้อเพิ่มเติมนะครับเช่นการซื้อประกันเพิ่มเติมให้กับคนในครอบครัวหรือว่าการต่ออายุสินค้าของประกันที่หมดอายุแล้ว
จะเห็นได้ว่าตาราง BCG มีลักษณะธุรกิจแบบวัวสะสมเงิน ซึ่งมีส่วนแบ่งทางการตลาดที่สูง แต่มียอดการเติบโตที่ต่ำ ธุรกิจควรหาทางลดรายจ่ายและเพิ่มยอดขาย เพื่อที่จะสามารถทำกำไรไว้ให้ได้มากที่สุด และควรหารายได้เพิ่มจากการลงทุนในทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วในสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้น หรือลงทุนในธุรกิจอื่นที่มีศักยภาพในการเติบโตที่มากกว่า
การกำหนดทิศทางองค์กรนะคะ วัตถุประสงค์ด้านผลกำไรนะคะ เป็นการเพิ่มยอดขายค่ะ โดยรวมของธุรกิจจะต้องเพิ่มเป็น 2 เท่าของรายได้ปีที่ผ่านมานะคะ อย่างเช่นปี 64 นะคะ รายได้ประมาณ 40 ล้านบาทนะคะ ในปีถัดไปรายได้จะต้องเป็น 80 ล้านบาทค่ะ แล้วก็เพิ่มยอดขายนะคะ โดยเพิ่มจำนวนตัวแทนค่ะ จาก 100 คนเป็น 200 คนนะคะ เพราะว่าธุรกิจประกันยิ่งตัวแทนเยอะเท่าไหร่ ยอดขายก็จะเพิ่มตามไปด้วยค่ะ วัตถุประสงค์ด้านการตลาดเพิ่มจำนวนสาขาเพิ่มขึ้น 5-6 สาขาภายใน 1 ปีค่ะ แล้วก็พัฒนากรมธรรม์ให้ควบคุมถึงทุกเพศทุกวัยมากขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์ด้านลูกค้านะคะ ต้องการให้ลูกค้าคนไทยเข้าใจว่าประกันจะต้องมีทุกครอบครัวค่ะ แล้วก็ลูกค้าไว้วางใจกับกรมธรรม์ของบริษัทค่ะ วัตถุประสงค์ด้านพนักงานนะคะ จัดการอบรมให้ทุกสัปดาห์ค่ะ แล้วก็มีแนะนำระบบให้ทันสมัยและง่ายต่อการทำงานค่ะ แล้วก็มีแรงจูงใจให้พนักงานอย่างเช่นใครที่ทำยอดขายได้ตามกำหนดเป้าหมายนะคะ ก็จะมีการจัดพาไปเที่ยวหรือให้รางวัลค่ะ
การกำหนดเป้าหมายตามหลัก SMART ทางบริษัทมีการกำหนดเป้าหมาย โดยมีการเรียงลำดับระยะเวลาในการทำเป้าหมายให้สำเร็จดังนี้ 1. บริษัทจะต้องมียอดขายเพิ่มขึ้น 2 เท่าภายในเดือนธันวา
2022 Specific ยอดขายเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า 2 เท่า Measurable ตรวจสอบได้จากยอดขายของตัวแทนแต่ละคน Achievable มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกปี แม้เศรษฐกิจตกต่ำก็ไม่ส่งผลกระทบต่อรายได้ของบริษัท Relevant คนมีการตระหนักถึงปัญหาสุขภาพมากขึ้นเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 Time Bound มีการตั้งวันที่ครบกำหนดเป็นภายในเดือนธันวา 2022 สำหรับการตั้งเป้าหมายนี้
2. จะต้องมีพนักงานเพิ่มขึ้น 100 คนภายในปี 2022 โดยวัดผลจากพนักงานที่ผ่านเข้าอบรมเป็นตัวแทนจำหน่ายในบริษัท ที่ต้องมีพนักงานเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีความต้องการซื้อประกันมากยิ่งขึ้น จึงต้องมีพนักงานในการบริการเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
บริษัทจะต้องเพิ่มจำนวนสาขาของร้าน โดยเพิ่มจำนวน 5-6 สาขาภายในปี 2022 เฉพาะเจาะจงเพิ่มจำนวนสาขา 5-6 สาขาภายในปี 2022 วัดผลได้ เนื่องจากมีระบบที่ดีและมีอัตราการเจริญเติบโตของธุรกิจสูง จึงมีโอกาสในการขยายสาขา บรรลุผลได้จริง ทางบริษัทมีการจัดการระบบที่ดี มีการเติบโตสูง จึงสามารถบรรลุเป้าหมายได้ มีความเกี่ยวข้อง การขยายสาขาทำให้มียอดขายที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วย มีกรอบเวลาชัดเจน มีการตั้งเวลาครบกำหนดเป็นภายในปี 2022 สำหรับเป้าหมายนี้
การกำหนดกลยุทธ์ที่จะทำการแข่งขัน กลยุทธ์การเจริญเติบโต การเจาะตลาด 1. การใช้กลยุทธ์ผลัก คือการใช้พนักงานขายหรือตัวแทนจำหน่าย เป็นจำนวนมากเพื่อให้ครอบคลุมถึงลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ และมีการกระตุ้นการสร้างยอดขาย โดยการจัดรางวัลหรือกิจกรรมให้แก่พนักงานขาย เพื่อให้การเพิ่มยอดขายที่มากขึ้น 2. การเพิ่มช่องทาง ปัจจุบันมีการเพิ่มช่องทางออนไลน์โดยทาง Facebook TikTok YouTube ทำเป็นคลิปสั้นๆ ที่เป็นกระแสในช่วงนี้ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับประกันลง YouTube TikTok ทำให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับประกันมากขึ้น
การพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ บริษัทมีการนำเสนอข้อเสนอใหม่ เพื่อเพิ่มยอดขาย เช่น การทำประกันที่ควบคุมถึงบุตร โดยการจ่ายเบี้ยประกันเพิ่มหรือจ่ายเท่าเดิม แต่ได้การคุ้มครองเพิ่มนะคะ เพื่อย้ายทำประกันกับตัวแทนหรือพนักงานของบริษัท การพัฒนาตลาด เนื่องจากความต้องการของกลุ่มลูกค้า บางกลุ่มที่ไม่มีเวลา และมีความสนใจที่จะทำประกันนะคะ ไม่สะดวกพบพนักงานเนื่องจากเวลาไม่ตรงกัน ทางบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัด MD อินซีกรุ๊ปจึงมีการเพิ่มช่องทาง โดยการเพิ่มช่องทางเป็นออนไลน์ของบริษัทและตัวแทนพนักงานขาย เพื่อตอบสนองพฤติกรรมผู้บริโภคในปัจจุบันค่ะ ขอบคุณค่ะ